ขอต้อนรับนิวจิ๋
เย้
วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เมื่อกี้ทางเราพยายามจะให้เขานั่งสลับกันไม่ยอมจริงๆ <laughs> ต้องนิ
คือ
ไม่ได้
วจิ๋ว
ไม่ยอมเป็นจิ๋วนิว
ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวงง
จิวนึงไหม
เราเข้าเรื่องเลยดีกว่าเนื้อหาที่มาการร้องทำไมต้องเป็นจิ๋วร้องเนื้อหาเป็นยังไงอะไรยังไงครับ
ครับผม
เพลงถ้าไม่ฟังจะถามทำไมเนี่ยมันพูดถึงความรัก
อือฮึ
ที่เวลาจุดเริ่มต้นเนี่ยก็ต้องมีความเชื่อใจกันไว้ใจกัน
อือฮึ
แต่ถ้าวันหนึ่งเนี่ยความไว้ใจมันลดน้อยลงไม่เริ่มไม่เชื่อใจละการที่เราถามแล้วก็
ครับ
คิดว่าคำตอบของเขาเนี่ยจะต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้แน่เลยเริ่มไม่เชื่อใจละและทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันเริ่มแบบไม่ใช่ความรักละมันกลาย
อืม
อ่าระแวงละ
อยู่กันอย่างระแวง
ระแวงหึงหวง
โอ้โห
คนลุกเลยคนลุกเลย
มันก็เลยเหมือน
เออ
โดนอยู่โดน
โดนอยู่
นั่นแหละคนที่เขารู้สึกว่าเขาไม่ได้ทำอะไรผิดแล้วก็คิดว่าคุณกำลังแบบใช้ความไว้ไม่ไว้ใจเนี่ยให้มันกลายเป็นแบบเรื่องที่แย่ๆ
เหมือนกับ มันจะมาทำลายความรัก
กลาย
ใช
แทนที่มันจะโฟล์ต่อไปต้องมานั่งหงุดหงิดเพ่ราะแบบถามอยู่นั่นอะไรอย่างงู้นอ
่ ใช
ใช่แบบว่าอยู่ไหนทำอะไรอยู่
ย่างนี้ใช่ไหม
ผมขอดาวน์โหลดเลยได้ไหม
กับใครอะไรเงี้ย
เฮ้ย
ไม่ได้ละ
เดี๋ยวพี่พึ่งเหรอครับเพิ่งดาวน์โหลดเหรอครับ
ผม
เขามีกันหมดแล้วครับผมเขามีกันหมดแล้วเซ็น
มีแล้วอะครับโอ้โห ตายตายตาย
กันหมดเรียบร้อยแล้ว
พลาดพลาดพลาด
ครับผม
แต่ผมซื้อเทปแล้วนะครับ
ไม่มีเทปครับเทป
ซีดีค่ะ
ไม่มีแล้วอ่ะ
เทป
ขอโทษที
5-6 ปีที่แล้ว
<laughs>
แล้วเพลงนี้ร้องยากไหมเอ่ย
ยากไหมก็เป็น เพลงป๊อปที่เราพยายามใส่ลูกเล่นไม่ว่าจะเป็นแบบลูกคอที่แบบว่าเป็น โครมาติกอะค่ะ
ใช่มัน มีท่อนหนึ่งที่มันออกไอ้
นี
ทำกัน่บ้านมาเลยใช่ไหม
โน้ตที่ ad-lib ออกยากมากเลยอ่ะอัน
ค่ะ
โอ้โห
นั้นอ่ะ
ยากค่ะยาก
โน้ตตัวอะไร
โน้ตตัว
ตัวเขียวโน้ตตัวเขียว
ตัวเขียว
โน้ตเขียวไม่มี
มันเป็นท่อน ad-lib ที่ผมรู้สึกว่าโน้ตมันมาไหลมาลงยากมากเลยนะอันนั้นอ่ะ
ครับผม
ใช่ค่ะอย่างตอนที่แบบเข้าห้องอัดเราก็จะแบบ เล่นโน้ตนี้เลยเหรอ
ล้นนี้เลย
โน้ตนี้เลยเหรอ
มันเหมือนมันนึกไม่ถึงอ่ะมันแบบ
ก็คือแสดงว่าโน้ตเนี่ยก็มีการคิดร่วมกับพี่ต้นด้วยป่ะครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็คือพี่ต้นเป็นคนคุมร้อง
ใช่ค่ะค่ะ
นั่นเองแล้วก็ดนตรีก็ทำจากพี่ต้นด้วย
ด้วยค่ะ
ค่ะ
อ๋อ พวกลายภาษาล่ะครับได้มีส่วนช่วยร่วมกันคิดยังไงบ้างป่ะครับ
ลายประสาน
เพราะมันมีลายภาษาบางลายมันโอ้มันโดดขึ้นไปอย่างเงี้ยสูงๆ
ใช่
แต่ส่วนใหญ่จริงๆแล้วก็จะเป็นทางพี่ต้นเป็นหลักเพราะว่า
ไงครับ อืม
การดีไซน์ของพี่ต้นนี่จะเป็นอะไรที่แบบคิดได้ไงใช่แล้วก็
ถูกใจเราใช่ไหม
แค่ให้เราสองคนเนี่ย ทำโน้ตให้มันเป็นภาษา จากที่แบบกดติ๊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 ดอะไรเงี้ยแล้วให้เราแบบ
จากเสียงซินตุ้งแต้งตุ้งแต้งเนี่ยออกมาให้เป็นภาษา
ใช่แล้วให้เราเป็นลาลาโนโนหรืออะไร
นี่แหละเรียกว่านักร้องที่มีคุณภาพและที่ดีจริงๆสามารถ ตอบสนองในสิ่ง
เข้าใจ
ค่ะ
ที่ เขาต้องการได้
ใช่เรากับโปรดิวเซอร์
ใช่ไหมพอเขากดมาปึ้งแล้วเราก็
ใช่
เรียกว่าคลิกกัน
ตอบสนองให้เขาได้
ใช่ค่ะ
แล้วก็สิ่งที่โปรดิวเซอร์ให้มาคือสิ่งที่ศิลปินต้องการด้วย
ใช่
ค่ะ
นั่นเองเลยออกมาได้สวยงามขนาดนี้นะฮะหลังจากอัลบั้มวางไปครับที่เคยบอกว่านิวจิ๋วนี่มาพลิกวงการคาราโอเกะของเรานะ
ครับผม
ทำไมครับ
ครับ อ้าวทุกคนจะต้องหัดร้องรายภาษานะครับมันจะยากกันเข้าไปใหญ่เลย
อ๋อใช่ ใช่ ใช่
คือร้องคู่แบบไก่กาไม่ได้นะฮะจะมาแอ้แอ้อย่างนี้ไม่ได้แล้ว
คือตอนเนี้ย คือร้านคาราโอเกะถ้าเกิดพอไปถึงปุ๊บต้องมีสองไมค์กับเพื่อนแล้วเป็นการฝึกกันใช่
เพื่อนผู้หญิงต้องฝึกกันนะครับหรือว่าเก๋ๆหัดร้องกันได้หมด
หรือสมัยเนี้ยพอ
ทำไมครับ
คนร้องเพี้ยนรู้แล้วเฮ้ยลายผิดนะ
ครับ
ยืนยันไปกี่ร้อยคำ เคยจำได้ไหมเธอว่ายังคงมีแต่เธอเหมือนเก่า เคยฟังกันบ้างไหมเธอ ความจริงของเรื่องราวที่เธอระแวงว่าใจ ฉันเปลี่ยนเบื่อที่เธอกล่าวหา ว่ามีคนอื่นเหนื่อยต้องตอบซ้ำๆเรื่องเดิมๆถ้าไม่ฟังจะถามทำไม ไม่ไว้ใจจะคบทำไมเมื่อเธอมีคำตอบอยู่แล้วให้ฉันทำไง เมื่อไม่ฟังจะถามทำไม ไม่เชื่อใจอย่าคบดีกว่ายิ่งคุยกันยิ่งเจ็บยิ่งล้า พอจะพอได้ไหม มันเหนื่อย No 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 oh no oh no พยายามอธิบาย ไม่เคยจะสนใครไม่มีอะไรที่เธอต้องห่วง เธอยังคงไม่รับฟัง ไม่เคยคิดทบทวนจะผิดกันไปอย่างเดิมทุกที เบื่อที่เธอกล่าวหา ว่ามีคนอื่นเหนื่อยต้องตอบซ้ำๆเรื่องเดิมๆถ้าไม่ฟังจะถามทำไม ไม่ไว้ใจจะคบทำไมเมื่อเธอมีคำตอบอยู่แล้วให้ฉันทำไง เมื่ ไม่ฟังจะถามทำไม ไม่เชื่อใจอย่าคบดีกว่ายิ่งคุยกันยิ่งเจ็บยิ่งล้า พอจะพอได้ไหม มันเหนื่อย Oh no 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 oh no oh no ถ้าไม่ฟังจะถามทำไม ไม่ไว้ใจจะคบทำไมเมื่อเธอมีคำตอบอยู่แล้วให้ฉันทำไง เมื่อไม่ฟังจะถามทำไม ไม่เชื่อใจอย่าคบดีกว่า ยิ่งคุยกันยิ่งเจ็บยิ่งลายิ่งเจ็บ พอจะพอได้ไหม No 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 oh no oh no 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 oh no oh no.
มากครับโอ้โห เดี๋ยวขอเอาขาไม้หลบนิดนึงนะครับ
สุดยอดขอโทษนะครับ ขอไมค์ด้วยจ้า
ถอยหน่อยถอยลงมานิดนึง
แม่ ทำไมหน่อยจ้า
โห ใช่เมื่อกี้แน่นมากโหขอเสียงปรบมืออีกทีได้ไหมครับ
ขอเสียงปรบมือนะครับโอ้โหคนในชมวันนี้ก็เยอะแยะ
แฟนคลับมาดูด้วยขอเสียงปรบมือแฟนคลับหน่อย โหยืนแบบ
เยี่ยมมากๆนะ
ประทับใจอยู่ข้างนอกทำได้เนียนมากร้องได้ดีมากๆนะครับ
โอ้
เสียดายว่า
เกรงนะเนี่ยเกรงนะเนี่ย
ไม่ได้เล่นร่วมกันแต่
ค่ะ
งั้นขอแจมสักท่อนหนึ่งได้ไหม
ไม่เป็นไรขอนิดหนึ่งแจมนิดหนึ่งสักท่อนเพราะเมื่อกี้ซ้อมมา
พี่ชูอันนี้มาหน่อย
ทนไม่ไหวขอแจมเลยดีกว่า
แจม
Happy birthday to you Happy
Happy birthday to you Happy birthday
birthday to you Happy birthday Happy birthday
Happy birthday อธิษฐานเลยฮะ
โอเค
โอเค
Happy birthday to you
โอ้ยมีความสุขมากๆขอให้อัลบั้มดังๆเพลงดังๆนะครับงานเยอะๆ
Happy birthday ครับมีความสุข
สาธุค่ะเอามาเยอะๆค่ะเอามาเยอะๆ
ความรักสมหวังอยู่แล้วก็ขอให้รักกันยืดยาว
ครับผม
นั่นเลยครับ
แล้วก็ อ่ะไหนไหนสุดท้าย
สุดท้ายเวลาก็ต้องหมดอยู่ดีนะครับ
ฝากผลงานฝากดาวน์โหลดฝากอะไรให้เรียบร้อยเลยครับ
ย้ำได้อีกทีด้วยอันนี้
ค่ะก็อัลบั้มเต็มวางแล้วนะคะรวมถึงคาราโอเกะก็วางเรียบร้อยแล้วนะคะถ้าใครที่เมื่อกี้ได้ดู
ครับผม
MV ตัวเต็มไปแล้วถ้าไม่ฟังจะถามทำไมแล้วก็อยากจะดาวน์โหลดเพลงนะคะก็ดอกจัน123
ค่ะ
0022แล้วกดโทรออกค่ะ
ใช่แล้วค่ะก็ฝากอีกหนึ่งซิงเกิลนะคะในอัลบั้ม Signature นะคะถ้าไม่ฟังจะถามทำไมฝากไว้ถ้าหากว่าใครเหงา
ครับ ครับ
อยากจะระบายปัญหาความรักฟังเพลงนิวจิ๋วครอบคลุมทุกอย่าง
ครับ
โดนจริงครับโดนจริง
ช่องทางการติดต่อนะครับหรือว่าตารางคอนเสิร์ตจะดูได้ที่ไหนยังไงครับ
ก็ Facebook นะคะไว้ติดต่อกันนะคะก็ search ไปที่ Music Cream นะคะเป็นค่ายของเราหรือว่าจะเป็นนิวจิ๋วเดอะสตาร์1
วันนี้ต้องขอขอบคุณนิวจิ๋วมาก
เย้
ขอบคุณครับขอบคุณ
ครับ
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 เอาละฮะ
รับชมช่อง GMM Music ได้แล้ววันนี้ที่กล่องทีวีดาวเทียม GMMZ ช่อง 33 จานดาวเทียมระบบ C band ด Big 4ช่อง 49 จานไดนาแซช่อง 54 PSI ช่อง 171 แอปพลิเคชัน GMM Channel เจริญเคเบิลทีวีช่อง 76 และเคเบิลทีวีไทยทั่วประเทศ หรือสอบถามเคเบิลโอเปอเรเตอร์ที่อยู่ใกล้บ้านคุณ